อ๋อสวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูกันต่อครับกับ SD Gundam World Heroes The Legend of Dragon Knight นะครับโดยในวันนี้ครับหลังจากที่เราได้ทำการดูในส่วนของคู่หูของตัวเอกในเรื่องไปแล้วใช่ไหมครับวันนี้เราจะมาดูกันต่อครับกับคู่หูของคู่ปรับประจำเรื่องกันบ้างก็คือนี่เลยครับ Dark Grasper Dragon นะครับผมมังกรดำครับที่ถูกใช้งานโดย Warlock Aegis Gundam นั่นเองนะครับซึ่ง Dark Grasper Dragon จะเป็นบ้างนั้นเราทำการรีวิวกันเลยดีกว่าโอเคเพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันนะผมกับนี่เลยครับ SD Gundam World Hero Dark Grasper Dragon เองครับผมแน่นอนครับว่าหน้าปกก็จะเป็นเห็นว่า Aegis นะครับกำลังทำการขี่ Dark Grasper Dragon อยู่นั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับซึ่งเราบอกว่าตัวของเขาเนี่ยคือเป็นตัวที่ทำการเปลี่ยนสีมาจากตัว Shining Grasper Dragon นั่นเองนะครับส่วนข้างกล่องก็จะบอกเรื่องของเนื้อเรื่องต่างๆมาให้นะครับผมแล้วก็เรื่องของจุดแคปต่างๆรวมถึงตอนที่ขี่แล้วเนี่ยเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคที่นี่เรามาดูของข้างในกันต่อนะครับ ของข้างในครับผมให้มาเหมือนกับตัว Shining Grasper ทุกอย่างเลยคือมีตัวของ Dark Grasper Dragon มาให้นะครับผมแล้วก็จะมีจอยที่เป็นฐานเสียบมาให้นั่นเองนะครับผมโดยถ้าเกิดเราดูกันแบบใกล้ๆแล้วนะครับคือสิ่งที่ต่างกันเลยนะครับมีทั้งหมด 2 จุดด้วยกันครับจุดแรกคือสีนะครับผมซึ่งจะเป็นสีคอนทราสต์กันละ เห็นนะครับว่าตัว Shining Grasper Dragon เนี่ยเป็นสีฟ้าขาวใช่ไหมครับแต่ Dark Grasper Dragon จะเป็นสีดำแดงนั่นเองนะผมแล้วก็ส่วนเขาตรงนี้นะครับจะเห็นชัดเจนว่าตรงส่วนเขาเนี่ยครับจะต่างกันก็คือส่วนหน้านี้แหละตรงหัวของ Shining Grasper Dragon เนี่ยจะมี2เขาขึ้นไปข้างหลังเนอะส่วนหัวของ Dark Grasper Dragon เนี่ยจะมี3เขาขึ้นมาข้างหน้าเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผมแต่ส่วนที่เหลือก็คือเป็น part เดียวกันหมดทำหน้าที่เหมือนกันหมดนั่นเองนะครับจะเป็นในรูปแบบนี้นะซึ่ง ในเรื่องของจุดขยับนะครับแน่นอนว่าจุดขยับเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ต่างจากตัวเดิมเลยสักนิดหนึ่งนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยขยับง่ายกว่าส่วนหัวเนื่องจากว่าจะมีส่วนเขาตรงนี้ให้สามารถจับได้นะครับผมแล้วก็ปากขยับขึ้นขยับลงได้นะครับผมเล็กน้อยแบบนี้นะครับส่วนหนวดหลุดง่ายเหมือนเดิมนะครับเอวสามารถบิดได้ตามปกตินะครับผมแขนเป็นบอจอยนะครับหมุนได้ทั้งสองฝั่งนะครับผมขาเป็นบอจอยนะครับเท้าเป็นบอจอยนะครับปีกขยับขึ้นขยับลงได้นะครับผมหางหมุนได้เป็นบอจอยนะครับผมซึ่งนั่นแปลว่า <coughs> ทุกอย่างในตัวนี้ครับนอกจากส่วนหัวแล้วก็สีเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วครับว่ามันคือตัวเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดให้เราเทียบกันเลยก็คือเนี่ยเมื่อเหมือนกับว่าตัว Shining Grasper ใช่ไหมครับจะเป็นฐานให้กับฝั่งตัวดีขึ้นขี่ส่วน Dark Grasper Dragon เนี่ยก็จะเป็นฐานให้กับฝั่งคู่ปรับหรือฝั่งตัวร้ายขึ้นขี่นั่นเองนะผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับแต่ว่าถึงผมจะบอกว่า Dark Grasper Dragon นะครับเป็นฐานให้กับฝั่งตัวร้ายขึ้นขี่นะแต่ว่าเนื้อเรื่องของเขาคนนี้ครับแล้วก็ถ้าเกิดเราพูดกันถึงตามเนื้อเรื่องของ SD ก็ต้องบอกว่าคนคนนี้ครับอาจจะไม่ใช่มังกรผู้ชั่วร้ายก็ได้เช่นกันนะครับเนื่องจากว่าเนื้อเรื่องของ Dark Grasper Dragon ครับก็คือ ตัวของเขาเนี่ยครับถูกโจมตีโดย Aegis Warlock Gundam นะครับผมแล้วก็ถูกโจมตีครับน้อง Dark Grasper Dragon นะครับไม่สามารถต่อกรได้นะครับทำให้สุดท้ายเนี่ย Dark Grasper ก็เลยต้องยอมนะครับผมใช้คำว่ายอมจำนนให้กลายเป็นสัตว์ที่ถูกใช้งานโดยตัวของ Aegis Warlock Gundam นั่นเองครับผมพูดได้ง่ายๆคือการที่เจ้าตัวเนี่ยครับมารับใช้ตัวที่เป็นคู่ปรับประจำภาคเนี่ยครับไม่ได้เป็นสิ่งที่เจ้าตัวเจตนาทำแต่ว่าโดนบังคับให้ทำนั่นเองนะผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับก็คือ ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของ SD Gundam แล้วเนี่ยครับต้องบอกก่อนว่าพลังงานแสงสว่างและความมืดเนี่ยมันไม่ได้เป็นการแบ่งแยกนะว่าฝั่งนี้คือฝั่งคนดีฝั่งนี้คือฝั่งคนไม่ดีนะครับผมมันไม่ใช่แบบนั้น แต่ว่าพลังงานของพลังแห่งแสงและพลังความมืดในเรื่อง SD Gundam เนี่ยครับมันเป็นพลังงานที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับผมและพลังงาน2อย่างได้ทำการใช้คำว่าอะไรดีครับคอยจับร่วมกันตลอดเวลานะครับผมเพื่อให้เกิดสมดุลระหว่างแสงสว่างและความมืดนั่นเองนะครับผมมันจะเป็นในเรื่องแบบนี้ครับรวมถึงถ้าเกิดแสงสว่างและความมืดเกิดการรวมกันเมื่อไหร่ครับก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า Superior Dragon ขึ้นมานะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยคือเป็นในเรื่องของ SD Gundam ภาคแรกๆเลยนะแต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าในนี้เนี่ยเราจะใช้การอัญเชิญ Superior Dragon ออกมาแบบไหนนั่นเองครับผมจะเห็นตรงนี้ครับว่า Dark Grasper Dragon เนี่ยครับก็ไม่ได้เป็นตัวร้ายนะครับผมเขาแค่ถูกบังคับให้ทำในเรื่องที่ไม่ดีเท่านั้นเองนะครับผมรวมถึงอย่างที่บอกไปครับว่าพลังแห่งแสงและมันความมืดใน SD Gundam เนี่ยมันเป็นส่วนที่แค่เป็นด้านตรงข้ามกันเฉยๆนั่นเองนะครับผมจะเป็นได้รูปไปแล้วครับผมเลยมองว่าในอนาคตเนี่ย Dark Grasper Dragon ครับอาจจะไม่ใช่ตัวร้ายก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะแต่ว่า <coughs> ก่อนจะไปดูเดาเนื้อเรื่องกันต่อนะครับเรามาทำ option ให้สมบูรณ์กันก่อนดีกว่า คือเราจะนำ Warlock Aegis Gundam ขึ้นขี่ Dark Grasper Dragon นั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการขี่ก็ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ใส่จ้อยตรงนี้เข้าไปนะครับผม แล้วก็วางตัวหุ่นลงนะครับ ซึ่ง นอกจากตัว Aegis เนี่ยครับเขา ใช้คำว่าอะไรดีครับ อะไร ข้างหน้านี่อลังการมากนะครับทำให้เราต้องปรับตัวปีกสักเล็กน้อยนะครับ ถึงจะสามารถขึ้นไปขี่ได้นั่นเองนะครับผม ก็จะเป็น แบบนี้ โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวกดลงนิดนึง ก็ ยกปีกขึ้นเล็กน้อยนะครับผม ชุบชุบแต่งให้เรียบร้อย ก็กดหน้าลง เท่านี้ครับ ก็จะเป็นเสร็จสิ้นแล้วครับการที่ Aegis Warlock Warlock Aegis Gundam ครับ ขึ้นทำการขี่ในส่วนของ Dark Grasper Dragon เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผม ซึ่ง อย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับว่า ถึงแม้ว่าตัวของ Dark Grasper จะโดนบังคับนะครับ แต่ว่า มันเป็นอะไรที่เท่มากเลยนะครับ การที่แบบพ่อมดผู้ชั่วร้ายนะครับ ขึ้นขี่มังกรแห่งความมืดนะครับ มันเป็นอะไรที่ดูคลาสสิกดูทรงพลังแล้วก็บอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่ดูแข็งแกร่งแล้วก็ดุดันมากๆเลยนั่นเองครับผมกับการขึ้นขี่แบบนี้นะครับผมซึ่งแม้ถือว่าเท่นะครับ เท่มากเลยทั้งข้างหน้าและก็ข้างหลังนั่นเองนะผมรวมถึง ถ้าเกิดเรานำสองคนนี้มายืนคู่กันนะครับ จะเห็นว่าเป็นหนึ่งในฉากที่ดูทรงพลังนะครับ อัศวินสีขาวขี่มังกรแห่งแสง ต่อกรกับพ่อมดผู้ชั่วร้ายขี่มังกรดำนั่นเองครับผม ภาพที่ออกมาแล้วก็บอกว่าน่าจะมีคนเอาไปทำแบบเป็นฉากอลังการขึ้นมานะครับผม จะเป็นในรูปแบบนี้แล้วต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าตามเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนอะที่ว่าบังคับให้เขาให้บังคับโดนบังคับให้ขึ้นขี่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราพูดถึง ตามภาพที่ออกมาตรงนี้นะครับมันดูไปเลยที่เข้ากันแล้วก็ดูทรงพลังมากเลยครับรวมถึงผมเชื่อครับว่า combination ของพ่อมดแห่งความมืดแล้วก็มังกรแห่งความมืดเนี่ยครับน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆในเรื่องด้วยเช่นกันนั่นเองครับผมซึ่งจะเป็นยังไงเราก็ต้องรอดูในมังงะที่กำลังเขียนอยู่ตอนนี้หรืออาจจะรอดูในอนิเมะที่ออกมาในตอนนั้นอนาคตนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับแต่ว่านี่แหละครับก็คือ Dark Grasper Dragon นะครับผมหรือก็คือมังกรแห่งความมืดประจำภาคนั่นเองนะครับซึ่งผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเราต้องได้อ่านในเรื่องของ Dark Grasper กันต่อแน่นอนครับว่าเขาจะเป็นยังไงต่อชะตากรรมจะเป็นยังไงและจะสามารถกลับมาเป็นผู้พระเอกครั้งนี้หรือเปล่านั่นเองนะผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับแต่ต้องบอกก่อนเลยว่า สุดท้ายแล้วนะครับการที่พ่อมดดำขี่มังกรดำเนี่ยเป็นอะไรที่คลาสสิกแล้วก็สวยงามเท่มากๆผมบอกเลยครับว่าถ้าเกิดเรามี Warlock Aegis นะครับ Dark Grasper คืออะไรที่ must have มากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเข้ากันแล้วก็เท่สุดๆไปเลยนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคเพราะงั้นวิดีโอประจำวันนี้ก็จะมีเท่านี้นะแล้วพบใหม่วิดีโอถัดไปครับบ๊ายบาย